สวัสดีค่ะทุกคนจ๋า มื้อนี้กลับบ้านนะ กลับบ้านนะคะ ทุกคนค่ะไปทำธุระ เขาก็ได้ของกินมากพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็น สมใส่ยกก็น้องผึ้งน้อยครับพี่น้องค่ะช่วงนี้บอกได้ถ่ายคลิปแบบว่าเงี้ยวๆคลิปกินให้พี่น้องได้ชมดูเลยนะคะ เนื่องจากว่าใครทำงานแล้วเขาอยากแบบว่า ตื่นค่ำตื่นอย่างพี่น้องครับบรรยากาศก็คือ แล้วก็เข้างานเลยสิพี่น้อง มันก็เลยไม่ค่อยมีเวลาถ่ายให้ทุกคนได้ดูเท่าไหร่ ซื้อไว้มื้อเช้านี้ แต่ signature มันอยู่นี่ พี่น้อง แกงหน่อไม้ แล้วก็ได้พะแนงน้องวุ้นพะแนงญี่ปุ่นนั่น เฮ็ดให้บัดทีนี้ลืมว่าบ่ได้กินกับข้าวเหนียวพี่น้องครับอยู่ร้านแบบว่ามื้อนี้มีทำผัดซีอิ๊วก็เลย บ่ได้กิน เอาไปกินนำ กลับบ้าน ซะละเปิดจะได้ล่ะ เอ๊ะนี่ ว้ายใส่เห็ดเฟียง มาแล้วค่ะ มีหอนแมงวันมันเข้ามาได้จังไดเนี่ย อันนี้จะเป็นส้ม ส้มตีนงัวพี่น้อง ซื้อมื้อเช้านี้อยู่ตลาด อืม แล้วเขาเย็นก็พอ น้ำหอนน้ำหอม ข้าวเหนียวร้อนๆ อันนี้ส้มขี้ปลาเพราะส้มใส่ อืมอร่อย signature มันอยู่นี่ แมงวันเหรอมึง อืม อร่อยมาก อืม ส้ม ส้มใส่โอ้โอ้ขวม ตุย อืม อร่อยมาก อืม กระเทียมกินข้าวไปน้ำคู่กันไปพร้อมพี่น้องจ้าเออ ช่วงนี้เป็นยังไงไม่ได้เป็นกระแสเนาะ ช่วงนี้ข่าวกระแสอย่างเยอะเด้ นั่งกระเทยแบบว่า อืมอืม ไม่ได้ตามข่าวตามกระแสบ้างไปเถอะ มันเยอะมันซ้ำๆมันยังหอนมันแสบๆ แกต้องไปแสบแห้ง ไม่ได้ตามข่าวตามกระแสพี่น้องย้อนว่า ตื่นมากระโตกใจว่าอย่างมันคือหลายข่าวมันนึง มันนึงตึงตังฮันนี่มากมายเลย กับบลูนะคะพี่น้องก็ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรแต่ว่าก็เขาเป็นผู้เสพข่าวเนาะแล้วก็ ฟังข่าวฟังความ อืม อืมกันทำไม กระทั่ง มันหลายข่าว คอยเบิ่งห่างๆอืม ผมว่าคนถามเจ้าอยู่จังไหนเจ้าไปจังไหนข่าวข่าวเขาไม่ได้อยู่ข้างผู้ใดหรือว่าเขาใดกับตามแต่ คอยกับท่านได้ดูเรียงรายละเอียด ทำเก่งนักทุ่มเจ้าหรอคอยกับ ห้ามเมา แล้วขอตื่นมาคอยกับดูเรียง ติดตามไปแล้ว ตื่นมาปุ๊บ
ทำไมทุบบ่
อืมหน่อไม้สดนะจ๊ะ แซ่บแห้ง แกงหน่อไม้แบบนัว
เงี้ย เงี้ย
แกงใส่เห็ดฟางเนี่ยมาอร่อยมากทุกคนผู้เฒ่าแกงอะไรกระแสบที่จะได้กระแสบ หนังไก่
ไม่มีบู
หืม
ไม่มีบูแกงบ่
บ่อีแม่แกง
เจ้าผู้เฒ่าไม่มีบู
<laughs> มันเป็นผู้แกงแล้วเราจะธรรมดา
มันเสียบู
แกงสุรส
ก็เราใหม่นะของเงินคุณนายของเจแจ็ค
อืม ทำไมมันจะเอามาให้มึงชมแม่ว่า ทำไมสด น้องเป็นแหนงมากกว่าแล้วมาก แหนงหน่อไม้นะ
โอ้เป็นบูแม่เพื่อเขาเปิดมาแห้งมันตำหนารถมันเลย
มาแม่เคยกินข้าว
เออ ก็ได้กลับบ้านบ่
เออ
กลับเมื่อคืน
เอาลืมบอกของหน้ารถไปสแกนนี่
แกละ
อันกับอัน
อืมลืมเห็นกูกินตัวที่อิ่มลืมเห็นปลาคอ
กับอีหยังก่อนกับกิ้งอ่ะ
หมอไปเลยมาถึงเรื่องนั้นเลย
อยู่ร้านเรานี่แหละ โอ้ย
กินนายเบียร์นายเบียร์อยู่ใส่สู
โอ้ย
เอ้ยนายเบียร์กันเลย
อยู่นี่ไง อืม
นี่ตี
อืม
ร้านเนื้อย่างเนี่ยตี
อืม
ใต้ยัง
นายเบียร์คือปิดเลย
อยู่ข้างร้านแต่ยังไปกินตัวร้านเขาสิอันนั้นละอีห่าจะเป็นโศก
แต่ร้านนี้ก็บ่รู้ร้านนี้คืออย่างนี้อันที่ปิดไปนี่แต่เขาเป็นมากูกินดีๆนี่
กินลม
ติดใจ
ฉันก็บ่รู้ ร้านที่กูไปกินร้านคุณกูก็บ่รู้ร้านนี้ก็บ่รู้
กินลมไม่อยู่ใส่บัน
จากไหนบ่เคยไปกินตีร่มจักเทื่อ อืม ไม่ตัดเท่าผม อืม โดยโดนสิกินแกงทำไมเพราะว่ากินบ่ค่อยพินแบบใดบ่ค่อยหลาย ท้องใสบ่ค่อยดี อืมอร่อยมาก
มือขึ้นไปเซเว่นไปพอวิวพอดี
มาเด้อจากกินข้าว
เกาอยู่บ่
เก่าอยู่แล้วเนาะ
ว่าสวยเนี่ยบ่
โอ้ยบ่สวยจังหน่อยเลยอุ้งแห้งหย่อนแสงแห้งกว่าในความมีตลอด เดินเหล้าขาว กินผู้เดียวค่ะเมื่อละขวดกูเงินตาย
สู้นี่บ่ต้องถ่ายคลิปยาวก็ได้ เอาสั้นๆอย่างเงี้ย
แต่ลงยาวบ้างลง YouTube ไงอันนี้ไม่ต้อง YouTube เดี๋ยวแล้ว
ยูทูบสั้นก็ได้ตังค์
เอาอะไรหรอ
ได้กว่ายาวอยู่
บ่ได้พี่น้องคอยไปลงคลิป YouTube โดนแห้งที่เลยคอยจะถ่ายคลิปกินเลยพี่น้องเบิ่งอยู่
ข้ามเบิงก่อนนะเพื่อมีเงินติดในกระเป๋า
เนื่องมานั่นก็เลยแบบว่าทำงานประจำทุกคนค่ะแบบร้องเพลงล่ำซุมือสีน้องคอยกับลูกค้ามาบางบางเมื่อนั้นมาแต่เชียงใหม่ กับเชียงรายม่านเพิ่นมาเดียวบ้านบัดนี้มัน เพิ่นอันจำเห็นว่าโพดว่าข่อยเฮ็ดงานอยู่อันนี้แหละพวกเนี่ยเพิ่นก็เลย มาหาอย่างมาม่อมข่อยข่อยปีนลางงางไปเมื่อนั้นก็เลย มาขอถ่ายรูปข่อยจื้อข่อยบ่ได้ว่าข่อยข่อยผู้อ้วนนะ
เอากางเกงกับของมานั่น
ส่งไปสั่ง เดี๋ยวจะลงคลิปไปเบิ่งอยู่ เมนูกับขวากับปากอะไร
ก่อน เอาที่
มานะคะมานะคะ
คนละอัน
ปลาคอใหญ่
ดูก็อันตะเกียงอยู่ไปที่เครื่องเลย
หืม กูแก่นตะมากกูก่อนมึงมาก่อนมึงบุดึง